สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราเดินจากหลังแป ไปที่จุดกางเต็นท์ที่วังกวางนะคะ ระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ทางก็เป็นทางเรียบๆตรงนะคะ เป็นถนนตรงก็มีทรายบ้างเป็นบางตอน เอ่อ วิวข้างๆ แล้วก็เป็นพวกสนต้นสนนะคะ สวยงามมากค่ะ
ถึงหลังแปค่ะ อีก สามจุดห้า โลนะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไปกันค่ะ โอ้ มีเหรียญห้าอยู่ตรงนี้ด้วย
เป็นทรายทั้งนั้นเลย
โอ้ ดูหนาเตอะเลย มีคนเอาเหรียญห้ามาใส่
นี่เป็นลักษณะ เส้นทางนะคะที่จาก หลังแป ไปจุดกลางเต็นท์ นะคะ ที่วังกวาง หรือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวข้างบนนะคะ ก็อีกประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร นี่เป็นต้นสนเดียวดายนะคะ ระหว่างทาง
เรามาถึงแล้วค่ะ เรามาถึงสามโมงสิบห้านะคะ เดินไปเรือนอาคารพัก นี่ที่พักเรานะคะ อากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย อากาศดีค่ะ นี่ที่นั่ง หน้าที่พัก ก็มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะ
แผนที่แสดงอาคารที่พักต่างๆนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ มีเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านซ้ายมือข้างล่างจะมีน้ำอุ่นนะคะ บางที่ก็ไม่มีน้ำอุ่น ข้างบนก็จะมีน้ำอุ่นนะคะ ที่วงแดงๆสีส้มเนี่ยค่ะ มีน้ำอุ่นค่ะ หน้าที่พักค่ะ ตอนเย็นเราจะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ นี่รอบๆที่พัก มาทานหมูกระทะกันค่ะ อันนี้ห้องน้ำรวม ตอนเย็นสวยนะคะ สน นี่ก็มีเต็นท์กลาง ร้านบุญมีโอชา เราจะกินร้านที่สามเนี่ยนะคะ ทิพวรรณ เรามาร้านเจ๊กิมนะคะ หมูกระทะ
นั่งตรงไหน เนี่ยสองชุด ชุดไหนนี่กัน
หมูกระทะ
เมียใช้มาอีกต่างหาก ไม่มีอะไรทำให้
ที่ร้านเจ๊กิมบนภูกระดึงนะคะ
เนี่ยมันอันนี้มันเอามันใส่
ไปไปที่กระโจมเนี่ยนะใส่ละไหลใส่ละไหลมันไม่ติดเงี้ย
อืม ไอ้นี่ดีนะ
เออ
เหล็กเหล็กหล่อ
อะไรตัวนี้ <laughs> หมอขาวกินอะไร น้ำลายยืดเลย สวัสดีครับ
บริเวณลานกลางเต็นท์ข้างบนนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นก็จะมีร้านค้าร้านอาหารรอบๆนะคะ มีร้านส่งโปสการ์ดเนี่ยค่ะ ร้านรอบๆที่ลานกลางเต็นท์นะคะ มีร้านอาหารเป็นส่วนใหญ่ มีห้องน้ำนะคะ บรรยากาศตอนเย็นเราเดินเที่ยวชม มีร้านขายเสื้อผ้าสินค้าด้วยค่ะ ร้านนี้ขายโปสการ์ด มีนวดแผนไทยด้วยนะคะ นี่ค่ะ อากาศบรรยากาศยามเย็น กลางคืนก็จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ ร้านค้าทุกร้าน พรุ่งนี้เช้าเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นแต่เช้านะคะ อย่าลืมติดตามคณะเรานะคะ สวัสดีค่ะ